คนที่อาฆาตพยาบาท จองจองเวรจองกรรมกูเนี่ย มันมีเป็นเฒ่าหัวงูกับผู้หญิงที่อายุมากกว่า โดยที่สองคนนี้นะ ทางอาจารย์เอ๋อะไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนเลย ไอ้ตัวผู้ชายอ่ะ มันเป็นเฒ่าหัวงู มันบ้าไสยศาสตร์ และเอ๋ก็ให้คนไปตามสืบมา ก็รู้ว่าเขาป่วยอ่ะ เหมือนกับว่าเขาบ้าไสยศาสตร์ ชอบเล่นของมาตั้งแต่หนุ่มๆอ่ะ ปัจจุบันนี้เขาก็แก่แล้วนะ เป็นคนอายุมากแล้ว แล้วก็สุขภาพไม่ดี มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็กรรมตามสนอง ป่วยเป็นโรคประหลาดสารพัดโรคเลย ซึ่งเอ๋ไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนเลย มันมาตามจีบเอ๋ แล้วมันทำตัวน่ารำคาญ แล้ววันนั้นเราอารมณ์ไม่ดีเราก็เลยด่ามัน แล้วแทนที่มันจะหยุด ไอเนี่ยมันเล่นไม่เลิก แล้วมันก็ให้ลูกสาวมันมาขู่ จะทำเสน่ห์ทำของ แล้วตัวผู้ชายคนเนี้ย มันเป็นคนที่บ้าไสยศาสตร์ แต่ตอนนั้นน่ะ ที่ว่ามันมาตามรังควานเอ๋อะ เอ๋ก็มีการดูดวงชะตาของตัวเอง รู้แล้วไงว่าปีนี้เราดวงตก เราเลยเจอคนไม่ดีเข้ามา เอ๋ก็สวดมนต์ไหว้พระเข้าทางธรรม ประกอบกับว่าคือในอดีตอะตัวเราเองเราก็เป็นคนเกเร ในอดีตเราก็เป็นคนเกเรนะ แต่เราก็เลือกที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีอะ เพราะว่าเราถือว่าคนที่เป็นวัยรุ่นน่ะ มันจะต้องมีการลองผิดลองถูก คนเราอ่ะ มันเกิดมามันไม่มีใครชั่วมาแต่เกิด แต่สิ่งแวดล้อมอ่ะ มันทำให้คนเราอ่ะ ชั่ว แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดี ถ้าเราเลือกที่จะเป็นคนเลว มันก็เหมือนกับว่าการที่เราสู้กับปีศาจ ในท้ายที่สุดเราก็จะกลายเป็นปีศาจไปอีกตัว เอ๋เคยดูหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งนะ ตัวพระเอกอ่ะมันพูดว่า ตัวพระเอกมันเป็นตำรวจสายสืบที่ตามล่าตามจับพวกคนร้ายอ่ะ มันพูดนะ เมื่อเราต้องต่อสู้กับปีศาจ สิ่งที่เราจะต้องระวังอ่ะ ก็คือตัวของเราอ่ะ จะต้องไม่กลายไปเป็นปีศาจไปอีกตัว และพวกที่ว่ามันเล่นของอ่ะ แล้วมันโดนของย้อนอ่ะ พวกนี้มันแปลกนะ มันไม่เข็ดว่ะ แล้วพวกเนี้ยมันมันจะป่วยด้วยโรคประหลาดนะ ป่วยเป็นโรคฟันจระเข้อะ ต้องถอนฟันหมดปากอะ โรคฟันจระเข้ก็คือว่า อ่า จระเข้เนี่ย มันจะเป็นสัตว์ที่สามารถงอกฟันใหม่ได้ตลอดชีวิต เมื่อฟันเก่าอ่ะ มันผุหรือมันหลุดเนี่ย มันจะเอาปากตัวเองอ่ะ กระแทกกับท่อนไม้ เพื่อให้ฟันที่หักเนี่ยหลุดออก แล้วพอฟัน ฟันที่หักอ่ะหลุดออกเนี่ย จระเข้เนี่ยมันจะสามารถสร้าง สร้างฟันใหม่ขึ้นมาได้ เพราะจระเข้ไม่เหมือนมนุษย์ไง มนุษย์ไม่สามารถงอกฟันชุดใหม่ออกมาได้ แต่จระเข้เนี่ยสามารถงอกฟันซี่ใหม่ออกมาได้ตลอดชีวิต แล้วทีเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับพวกเล่นของเหรอ คือเท่าที่เอสังเกตอะ เอรู้สึกว่าไอคนที่มันเล่นของอะ มันจะป่วยด้วยโรคฟันจระเข้อะ และเอเห็น เห็นพวกเนี้ยหลายคนอะ เวลามันโดนของย้อนอะ มันจะป่วยเป็นโรคเหงือก ก็คือว่ามันจะมีฟันชุดใหม่งอกขึ้นมา แล้วบางคนก็ฟัน ฟันงอกยาวออกมาเลยนะ คือบางคนน่ะ โดน โดนของย้อนน่ะ แล้วฟันน่ะ มันงอกยาวออกมา ทีเนี้ยหมอเขา หมอทันตแพทย์อ่ะ ก็เลยต้องถอนฟันใหม่หมด บางคนก็มีฟัน ฟันเกินเกินอ่ะ เวลา เวลายิ้มเนี่ยนะ เวลายิ้มเนี่ย มันจะมีฟันเกิน เหมือนกับว่าฟันคนปกติเนี่ย พอฟันน้ำนมร่วงหลุดใช่ไหม มันก็จะมีฟัน ฟันแท้ขึ้นมา ทีเนี้ยถ้าฟันแท้ ฟันแท้เนี่ยมันผุเนี่ย เขาก็จะถอนออก แต่ว่าไอ้พวกที่ป่วยเป็นโรคฟันจระเข้เนี่ย บางทีในปากมันน่ะ จะมีฟันหลายชุดน่ะ ก็คือมันจะมีฟันแท้ด้วย แล้วมันก็จะมีฟันที่งอกเกินขึ้นมาด้วยอ่ะ มันเหมือนมันจะเป็นโรคฟันจระเข้อ่ะ อันนี้คือที่เอ๋เล่าเนี่ยคือเอ๋เอ๋เห็นนะ คือเราเห็นว่า คนเนี้ยมันเล่นของแล้วว่าแล้วพอมันโดนของย้อนน่ะมันป่วยเป็นโรคประหลาดโรคประหลาดที่มันป่วยก็คือโรคฟันจระเข้ทีเนี้ยหมอเขาก็เลยต้องถอนฟันทั้งหมดออกเพราะว่าฟันของมันเนี่ยมีอาการงอกยาวผิดปกติแล้วมันก็มีอ่ามีฟันใหม่อ่ะ งอกงอกขึ้นมา แล้วก็ เอ่อป่วยด้วยโรคประหลาดสารพัดโรคเลยป่วยเป็นโรคเหงือกโรคฟันโรคมะเร็งต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็ กลายสภาพเป็นผีปอบมันจะชอบกินของสกปรกแล้วพวกเนี้ยมันจะแบบสภาพร่างกายไม่แข็งแรงอ่อนแอป่วยเป็นโรคร้าย สามวันดีสี่วันไข้เจ็บออดออดแอดแอด มีญาติเอ๋คนนึงอ่ะเขาเล่ามาเนี่ย ก็คือ มีผู้ชายคนนึงอ่ะทำของใส่ แม่ยาย และหลังจากที่แม่ยายตายอ่ะของมันตีย้อน ทีเนี้ยตัวมันอ่ะป่วยเป็นโรคร้ายสารพัดเลยหน้าบวมเลยนะแล้วก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็มีอยู่คนนึงอ่ะเหมือนกับบ้าบ้าเล่นของอ่ะแล้วทีเนี้ยกลายเป็นผีปอบ กลายเป็นผีปอบ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยที่เอ๋ที่เอ๋เห็นนะ เป็นมะเร็งมดลูกต้องตัดมดลูกทิ้งตั้งแต่ยังสาว เพราะว่าทำของใส่เพื่อนที่เรียนด้วยกันในมหาลัยเพราะว่า เพื่อนที่เรียนคณะเดียวกันกับผู้หญิงคนนี้ สวยมากแล้วมันอ่ะแอบอิจฉาเขาแล้วก็มันไปทำของใส่โดยที่ว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันมาเรื่องแย่งผัว แล้วอีผู้หญิงคนเนี้ยพอมันไปจ้างหมอผีทำของใส่ผู้หญิงที่สวยกว่าตัวเองอ่ะแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นบ้า แล้วทีเนี้ยพอมันใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำเนี่ย จัดการคนที่ตัวเองอิจฉา ใช้ไสยดำเนี่ยเล่นงานผู้หญิงที่ ไม่ได้ทำให้ตัวอีสกปรกคนเนี้ยมันเดือดร้อนอ่ะเพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยจิตใจมันเป็นปีศาจไง <coughs> คือเขาสกปรกมากอ่ะ ทีเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยพอมันเข้าทางสายดำอ่ะมันก็หนีไม่พ้นอ่ะการไปเรียนสายดำทีเนี้ยพอมันไปเรียนสายดำเนี่ย มันก็ทำให้ตัวมันอ่ะกลายเป็นปอบแล้วก็จะมีแบบ ตัวจะเหม็นมากอ่ะผู้หญิงคนเนี้ยพอเข้าไปเรียนสายดำอ่ะแล้ว อ่าด้วยความที่ว่าจิตใจของเขามันสกปรกอ่ะ ตัวเขาเลยก็เลยเหม็นมาก ตัวของผู้หญิงคนนี้มีกลิ่นศพกลิ่นเน่าเหม็นมาก แล้วผัวเขาอ่ะ ทนไม่ไหว แล้วผู้หญิงคนนี้มันทำของใส่เพื่อนนักศึกษาด้วยกันจนเป็นบ้า เพราะว่าอิจฉาที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยกว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยกว่า ก็ไปทำของใส่เขา แล้วผู้หญิงคนนี้มันเป็นคนชอบดูดวง มันก็เลยมารู้จักกับอาจารย์เอ๋ตอนหลัง และเอ๋อะไปรู้เรื่องเขามาตรงที่ว่าผู้หญิงคนนี้มันไปจ้างหมอผีทำของใส่เพื่อนนักศึกษาคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะมันไปเป็นบ้าตอนหลัง เพราะอิจฉาที่ว่าเขาเรียนจบ เขาเรียนจบก่อน หนึ่งอ่ะสวยกว่า สองอ่ะเรียนจบมหาลัยก่อน แล้วมันไปจ้างหมอผีทำของจนผู้หญิงคนนี้เสียสติเป็นบ้า ส่วนตัวมันเองเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ป่วยเป็นมะเร็งมดลูก ต้องตัดมดลูกทิ้ง แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนชอบดูดวงนะ แต่ว่า ใจกล้าไม่กลัวกฎแห่งกรรมอ่ะ พอตัวเองไม่สบาย พอตัวเองดวงตก ก็จะตะเวนทำบุญ แต่ทีเนี้ย คือดูเหมือนจะเป็นคนที่ขี้กลัว แต่ก็ไปจ้างหมอผีทำของใส่คนนั้นคนเนี้ย แล้วผู้ชายอ่ะ เวลามาอยู่กับผู้หญิงคนเนี้ย เขาจะเหม็นกลิ่นศพ แล้วทีเนี้ยผู้ชายก็ไปแต่งงานกับแฟนตัวเอง แล้วก็มีลูกมีเต้า แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาแค้นมาก เขาก็เลยยิ่งยิ่งยิ่งกลายเป็นแบบหนัก แล้วผู้ชายอ่ะมันไปกราบขอร้องอ่ะว่าพี่ครับผมกลัวแล้ว เออพี่ก็อยู่ของพี่ไปเหอะ ผมคือผู้ชายคนเนี้ย มันอ่าอายุน้อยกว่าประมาณหกปี แล้วมันมีเมียอยู่แล้ว ซึ่งคบกันมาตั้งแต่มสาม แล้วผู้ชายคนนี้มันเจ้าชู้ มันไปเจอผู้หญิงคนนี้แล้วมันชอบ มันก็แอบไปมีอะไรกัน แต่ทีเนี้ยผู้ชายมันไม่รู้ไงว่าผู้หญิงคนเนี้ย คือมันเป็นพวกบ้าเล่นไสยศาสตร์ แล้วก็ทำของใส่เพื่อนตัวเอง แล้วทีเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยมันมารู้ทีหลังอ่ะ มันก็เลยมีอาการเหมือนคนเสียสติอ่ะ ช่วงหลังๆผู้ชายคนเนี้ยก็โดนแบบโทษฐานที่ทำให้แม่มดโกรธ โทษฐานที่หักอก หักอกคนที่เป็นแม่มด โทษฐานที่หักอกคนที่เล่นไสยศาสตร์อ่ะ ผู้ชายคนเนี้ยคือเขาป่วยมีอาการทางจิต จะว่าเป็นบ้าก็ได้นะ คือเหมือนว่าจะแบบเริ่มบ้าๆบอๆมีอาการเหมือนคนเสียสติจะเป็นบ้า แล้วก็สุดท้ายอ่ะ ก็คือผู้ชายอ่ะจะทำงานไม่ได้ เพราะว่าผู้ชายโดนผู้ชายเนี่ยโดนแฟนตัวเองอ่ะทำของใส่ จนมีอาการเหมือนคนเสียสติ แล้วผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่ว่าเขาผิดหวังในความรักอกหัก เขาก็เลยกลายเป็นคนเสียสติ ชอบทำของใส่หมอดู เพราะเขาถือว่าหมอดูเนี่ยทายดวงเขาไม่ดีทุกคนเลย หมอดูทุกคนที่ทายดวงเขา ไม่ดีเนี่ยเขาจะมองว่าพวกเนี้ยทำให้เขาชีวิตตกต่ำโทษหมอดูแต่ไม่โทษตัวเองที่เอาดวงผัวชาวบ้านน่ะไปให้หมอดูดูหมอดูบางคนที่เขาเก่งอ่ะบางทีอ่ะเขาเห็นดวงผู้ชายเนี่ยเขาจะบอกเลยนะผู้ชายคนเนี้ยมีลูกมีเมียแล้วคือผู้หญิงคนเนี้ยเอาดวงของผัวคนอื่นไปให้หมอดูดูแล้วหมอดูแก่ๆบางคนที่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะอ่ะ คืออย่างพ่อเอ๋เนี่ยเขาเป็นคนเล่าเองเลยบอกว่าคือคนที่เป็นหมอดูมันจะมีเซนส์บางทีอ่ะผู้หญิงคนนี้เขามีปัญหาเรื่องความรักแล้วเขาเอาดวงผู้ชายคนหนึ่งมาให้พ่อดูอ่ะพ่อเขาดูปุ๊บเขารู้เลยผู้ชายคนนี้ลูกสามแต่งงานมีลูกมีเมียตั้งนานแล้วผู้หญิงคนนี้เมียน้อยชัวร์แล้วแม่งผู้หญิงคนนี้มันก็ชอบแบบไปหาหมอดูไปหาร่างทรงไปหาพวกอาจารย์ทางไสยศาสตร์เล่นพวกไสยศาสตร์แล้วเขาก็จะมีอาการทางจิตอ่ะคือจะมีอาการทางจิตอ่ะคือจะเกลียดพวกหมอดูมากเขาจะเกลียดพวกหมอดูมากแต่ก็ชอบเอาดวงของผัวชาวบ้านไปให้หมอดูดูแล้วหมอดูบางคนเขาเห็นเขารู้อ่ะเขาก็ทักอ่ะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขามีลูกมีเมียแล้วนะคุณก็อายุเยอะแล้วน่าจะปล่อยเขาไปทีเนี้ยพอไปพูดตรงๆแม่งก็โกรธแล้วก็พวกเนี้ยมันคือมันจะเป็นอะไรที่แบบเกลียดหมอดูมากแล้วก็ใช้ใช้แบบใช้หมอผีจ้างหมอผีทำของใส่หมอดูเป็นสิบสิบคนเลยแล้วสุดท้ายผู้หญิงคนเนี้ยคือความที่ว่าเวลาเขาไม่พอใจใครอ่ะเขาก็ทำของใส่แล้วก็ชอบทำของใส่หมอดูคนนั้นคนนี้อย่างหมอดูบางคนเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขายกมือไหว้แล้วบอกเป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไปจ้างหมอผีทำของใส่อาจารย์ตัวเองจนอาจารย์ตัวเองเนี่ยเขามีอาการปวดหัวไม่สบายแล้วผู้หญิงคนนี้ตอนหลังเนี่ยเขากลายสภาพเป็นผีปอบและรักษาไม่ได้แล้วผู้หญิงคนนี้อ่าเขาเอารูปปั้นอะรูปปั้นพระศิวะเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำเพราะว่าผู้หญิงคนนี้กลายร่างเป็นปอบพอเป็นปอบปุ๊บเนี่ยก็ฆ่าแมวกินเนื้อกินเนื้อดิบซอยจุพอเป็นปอบเนี่ยก็จะกินซอยจุฆ่าแมวตายเอาค้อนทุบแมวตายแล้วก็กินเนื้อแมวกลายเป็นผีปอบพอถึงวันพระวันโกนเนี่ยก็จะเป็นผีปอบแล้วผู้หญิงคนนี้เขามีอามีอาจารย์เป็นผีกระสือแล้วผีกระสือตัวเนี้ยมันเป็นหมอผีเป็นหมอผีที่เก่งมากทำของใส่คนนั้นคนเนี้ยก็เลยกลายเป็นผีกระสือแล้วก็เป็นกระสือแก่ๆอ่ะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นกระสือเพราะว่าเขาอ่าเรียนไสยศาสตร์มนต์ดำก็เลยเป็นกระสือแล้วตัวผู้หญิงคนนี้เป็นคนถ่ายทอดวิชาให้ให้ผีปอบและผีปอบตัวเนี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นกระสือ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเรียนไสยศาสตร์มนต์ดำนะเก่งๆอ่ะมันจะกลายเป็นปอบกลายเป็นกระสือได้แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบผีอสุรกายอ่ะแล้วพวกเนี้ยพอตายไปอ่ะมันจะกลายเป็นห่าก้อมพญาผีปอบห่าก้อม แล้วก็พวกเนี้ยพอตายไปอ่ะมันจะไม่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์มันจะไปเกิดเป็นผีเปรต จะได้ไปเกิดเป็นมหิธิกาเปรตแบบครูกายแก้วครูกายแก้วอ่ะคือหมอผี ดวงวิญญาณของหมอผี ที่สมัยเป็นคนเนี่ยเป็นกระหัง มีฤทธิ์มากพอตายไปอ่ะก็เลยกลายเป็น มหิธิกาเปรต ก็คือเปรต ครูกายแก้วเนี่ยคือมหิธิกาเปรต แล้วก็พวกเนี้ย คือเท่าที่เอเห็นนะ มันจะป่วยเป็นโรคประหลาดอะ โรคฟันจระเข้อะเอเห็นนะคนที่เขาอ่าป้าคนเนี้ยเขาทำของใส่ญาติตัวเองแล้วของย้อนทีเนี้ยก็เลยป่วยเป็นโรคฟันจระเข้ แล้วก็มีไอ้ไอ้เฒ่าหัวงูเนี่ยถอนฟันหมดปากเหมือนกันเพราะว่าของย้อนพอของตีย้อนเนี่ย ฟันมันหลุดฟันอ่ะมันป่วยเป็นโรคฟันจระเข้อ่ะ มีฟันงอกขึ้นมาใหม่อ่ะเต็มปากเลยหมอเขาเลยต้องถอนออกหมดเลย อยู่ดีๆก็มีฟันอยู่ดีๆก็ป่วยเป็นโรคฟันจระเข้มีฟันชุดใหม่งอกขึ้นมามันก็เลยต้องถอนถอนถอนออกอ่ะแล้วไอ้ไอ้เฒ่าหัวงูตัวเนี้ย มันทำร้ายคนเยอะมาก แล้วดวงมันอ่ะ ก็คือว่า มันไม่เคยได้ในสิ่งที่มันต้องการอ่ะ ก็คือ จนมีหนี้ แต่มันก็มีพรรคพวกเพื่อนเยอะนะแต่เพื่อนที่ไปคบกับเขามันจะเป็นอายตนะดึงดูดอายตนะดึงดูดก็คือคนแบบเดียวกันดูดคนแบบเดียวกันนั่นก็คือว่า มันก็มีพรรคมีพวกเยอะแต่พรรคพวกของมันก็จะเป็นพวกนักเลงพวกกุ้ยคนจนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่า เขา คิดว่าเขาเข้าทางเนี้ยแล้วชีวิตเขาจะดีอ่ะแต่ก็ไม่ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยอ่ะ ลูกสาวก็ไปเป็นเมียน้อยชาวบ้านแล้วก็ ตัวพ่อก็มาบ้าทางไสยศาสตร์แล้วก็ทะเลาะกับเมียเมียเนี่ยก็อยากให้ผัวเนี่ยหาเมียน้อยรวยๆแล้วตัวผัวเนี่ยก็ใช้ไสยศาสตร์ทำของใส่คนนั้นคนนี้จนพ่อแม่เด็กจนพ่อแม่เด็กมสามอ่ะมาฟ้องเป็นคดีความพรากผู้เยาว์แล้วก็ไปติดคุกแล้วก็ ทำของใส่ผู้หญิงคนนั้นคนนี้แล้วของย้อนบ้างอะไรบ้างไปทำของใส่คนที่อ่าเขามีเมียแล้วแล้วของย้อนกลายเป็นปอบเพราะว่าไปทำของใส่ผู้หญิงที่เขามีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วของย้อนตัวเองเป็นปอบแล้วก็ตัวตัวมันกับอาจารย์มันน่ะก็จะแบบเหมือนชอบทำของบ้างอย่างเงี้ยใช้ไสยศาสตร์รังแกคนนั้นคนเนี้ยแต่พอถึงเวลาก็ของย้อนแล้วก็พวกเนี้ย ไม่ค่อยมีเงินมีหนี้ เออคือเอ๋อะรู้เรื่องพวกเนี้ยก็เพราะว่าอ่าคนในซอยอะ ที่ว่าเขาเป็นลูกค้าเราเขาก็เล่ามาเพราะเรื่องพวกเนี้ยเหมือนกับว่า คือบ้านใกล้เรือนเคียงมันจะปิดกันไม่ค่อยมิดอะมันเหมือนอย่างที่บ้านเอ๋เนี่ยเออที่ว่าเขามีเรื่องมีอะไรเงี้ย เขาก็รู้กันคนในซอยก็รู้ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันจะปิดไม่มิดว่าคนบ้านหลังนี้เออเกเรไอเนี่ยเกเรนั่นเกเรลูกชายบ้านนี้แม่งเกเร คือมันจะปิดไม่ค่อยมิดแต่ที่ว่าแต่ที่เอ๋เห็นมากับตัวเนี่ยเนี่ยก็คือ เนี่ย เล่นของจนกลายเป็นผีปอบ แล้วก็ไม่หยุด แล้วก็ขนาดผู้ชายกราบเท้าบอกว่าพี่ครับผมกลัว พี่ครับผมกลัวแล้ว เพราะว่าผู้หญิงอ่ะมันแค้นผู้ชายมากมันจ้างหมอผีทำของใส่ผู้ชายหนักมากจนผู้ชายเนี่ยมีอาการคุมสติไม่อยู่เสียสติอ่ะ กลัว เพราะผู้ชายมันมีเมียอยู่แล้วแล้วมันก็ไปหลอกฟันหญิงแล้วผู้หญิงคนเนี้ย เขาก็เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอาฆาตพยาบาท ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอาฆาตพยาบาท ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำให้เขาเจ็บช้ำอ่ะเขาก็จะหาทางแก้แค้นเอาคืนอ่ะแทนที่เขาจะอโหสิกรรมเขาก็ไม่เขาเป็นคนที่มีความอาฆาตพยาบาทแรงมากและสิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือเขาทำของใส่คนที่ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนเนี่ยเยอะมากทำของใส่ลูกเมียหลวง จนป่วยเกือบตายทำของใส่หมอดูที่ไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนไม่เคยแย่งผู้ชายกันผู้หญิงคนนี้ทำของใส่คนที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะเยอะมากๆแล้วก็แบบเป็นในลักษณะหมารอบกัดอิจฉาผู้หญิงคนนี้สวยกว่าอิจฉาผู้หญิงคนนี้น่ารักก็ไปจ้างหมอผีทำของเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้เสียสติกลายเป็นคนบ้าผู้ชายให้หมอผีทำของแล้วส่วนหมอผีเนี่ย มันก็เคยบอกผู้หญิงคนนี้ว่าที่ทำลงไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกไปทำของให้หมอดูผู้หญิงคนนี้ที่ขาวๆสวยๆอ่ะบ้าผู้ชายไปทำของให้หมอดูคนนี้ที่เป็นคนใต้เนี่ยบ้าผู้ชายแล้วบางคนเนี่ย อ่าเขาสวดมนต์ไหว้พระของมันตีย้อนมาทีเนี้ยผู้หญิงคนนี้ก็เลยทุกอย่างที่มันชั่วร้ายไม่ดีก็กลับเข้าตัวเขาแกเขาก็เลยแบบมีปัญหาหมดเลย เก็บเงินไม่ได้ มีหนี้มีสิน ไปซื้อทหารหนุ่มๆมากินซื้อบริการทางเพศ ผู้ชายที่เป็นทหาร แล้วก็มีเงินเท่าไหร่เอาไปเปย์ผู้ชายหมด แล้วก็คือเหมือนเขาอะจ้างหมอผีทำของแล้วของอะมันตีย้อน ก็เลยกลายทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบขาดเรื่องผู้ชายไม่ได้ แล้วไปซื้อบริการผู้ชายมากิน แล้วก็มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วต้นเหตุมาจากการที่ว่าเขาทำของใส่คนที่ไม่ได้คิดร้ายเขา เขาทำของใส่คนที่ไม่ได้ไปทำให้เขาเดือดร้อน เขาทำของใส่เพื่อนตัวเองด้วย แล้วเขาก็ทำแบบเนี้ยใส่ เอ่อ ใส่คนที่เขาอิจฉา แล้วบังเอิญว่ามันสำเร็จ แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ว่าเขาสวยกว่าเนี่ย พอเรา เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่เรียนเก่งสวย แล้วก็หน้าตาดี แล้วไปทำของใส่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ที่ว่า เออ เขาแบบเหมือนเป็นเชียร์ลีดเดอร์มหาลัยอะ ก็มันทำได้ผลไง แล้วพอเขาทำได้ผลเนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเองอะเก่ง แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ตัวเองทำอะ มันก็ไม่ได้ทำให้เขาสวยขึ้น ไม่ได้ทำให้เขารวยขึ้น แต่เป็นการก่อบาปเวรน่ะ แล้วบาปเวรตัวเนี้ย มัน มันมีผลน่ะ อย่างมากอะ มันทำให้เขาเนี่ย จิตใจกลายเป็นปีศาจอะ ตอนแรกเอ๋ก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นปอบ แต่มีอยู่วันหนึ่งอะ เอ๋นั่งสมาธิ แล้วอยู่ดีๆ เอ๋ก็เห็นผู้หญิงคนเนี้ยเป็นมีเขี้ยวงงเลยเป็นปอบ ซึ่งตอนที่เอ๋นั่งสมาธิเอ๋ไม่ได้นึกถึงใครเลยนะ เพราะว่าเราเครียด เราแค่อยากจะนั่งสมาธิให้จิตสงบ แล้วตอนเรานั่งสมาธิเราเห็นว่าคนคนนี้เป็นผีปอบ แล้วเราก็เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาเล่าให้ฟังหมดเลยว่าเนี่ยนะ เออ ไอเนี่ยเป็นปอบ และไอผู้ชายคนเนี้ย ตอนเนี้ยมันป่วยเป็นโรคร้าย เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนเขาอยากจะกันให้ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกับเรา อยากให้มันไปพ้นๆ แล้วความที่ว่าตัวไอ้ตัวเฒ่าหัวงูตัวเนี้ย มันก่อบาปก่อเวรมาเยอะ แล้วพอมันเริ่มอายุมากเนี่ย มันก็เลยป่วยเป็นโรคร้าย แล้วความที่ว่าตัวมันนิสัยไม่ดีด้วยอ่ะ ชอบไปมีเรื่องอ่ะ คนนั้นคนนี้ชอบหาเรื่องแกล้งคนนั้นคนเนี้ย คือเขาสะสมบาปกรรมมาเยอะ เขาก็เลยป่วยเป็นโรคร้ายตอนแก่ แล้วก็ทำมาหากินไม่เจริญ แล้วก็ลูกเมียก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนี่คือสิ่งที่เราเห็น แต่ว่าพญานาคอ่ะ หรือพญาเพชรพัฒน์นาคราชท่านเคยพาเอ๋ไปดูนะ หมอผีตายไปแล้วอ่ะ ไปใช้กรรมในนรก แล้วก็ขึ้นมาเกิดเป็นหมาดำอยู่ริมคลอง ท่านให้เห็นเลยอ่ะว่าผู้ชายคนเนี้ย มันเป็นหมอผี พอตายไปมันไปใช้กรรมในนรก พอขึ้นมาจากนรกเนี่ย มันต้องไปเป็นหมาดำห้าร้อยชาติ ท่านให้เห็นหลายครั้งนะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เอ๊ะเห็นตอนที่มันมาเกิดเป็นหมา เป็นลูกหมาตัวดำๆน่ารักน่ารัก แล้วก็ลิ้นดำ แล้วมันก็เริ่มโต แล้วก็เอ๊ะก็เห็นมันอีกรอบนึง คือการที่คนน่ะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ นั่นด้วยอำนาจของกรรม เพราะสมัยที่มันเป็นคนน่ะ มันก็เป็นคนไม่ดีไง เออ แล้วเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นนานาจิตตังอ่ะ เล่าไปบางคนก็หาเราบ้า คือตอนแรกที่เอ๋เห็นกุมารทองอ่ะ เอ๋ก็คิดว่าตัวเองบ้านะ แต่ว่าจริงๆกุมารทองอ่ะมันมีจริง กุมารทองอ่ะมันมีจริง แล้วกุมารทองมีสองแบบ มีกุมารผีกับกุมารเทพ กุมารผีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกผีเด็กทำแท้ง แล้วบางทีอ่ะกุมารเทพเนี่ยเขาก็จะมาเตือนเราเหมือนกัน แต่บางทีอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่สามารถบอกตรงๆได้ บางที เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะมาเตือนนะว่าคนเนี้ยไม่ดีอย่าไปคบ คนเนี้ยไม่ดีอย่าไปคบ คือทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ไง แต่ทีเนี้ยที่ที่สิ่งที่เอ๋เห็นน่ะ นั่นก็คือว่าผู้ชายคนเนี้ยที่ว่าเขาเป็นเฒ่าหัวงู แล้วก็เป็นคนบ้าเซ็ก เป็นคนที่แบบเจ้าชู้ แล้วก็ชอบใช้ไสยศาสตร์ ชอบทำของใส่คนนั้นคนเนี้ย บั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ย เขาป่วยเป็นโรคร้าย ป่วยเป็นโรคฟันจระเข้ ฟันเนี่ยงอกออกมาเยอะแยะเลยต้องถอนฟันหมดปาก แล้วก็ป่วยเป็นป่วยเป็นโรคระบบหายใจ แล้วก็ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็สุขภาพเขาแย่มาก ส่วนผู้หญิงที่ทำของใส่ชาวบ้านเนี่ย เขาก็เป็นมะเร็งตั้งแต่สาวๆ แล้วก็ความรักไม่สมหวัง มีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็ชอบอาฆาตพยาบาทคิดร้ายคนไปทั่ว ทั้งๆที่คนที่เขาคิดร้ายเนี่ย ก็ไม่ได้ไปคิดร้ายเขาหรือจะแก้แค้นเขา คนที่รู้อะว่าเขาเนี่ยทำร้ายอะ หลายคนอโหสิกรรมให้ เอ๋อะกรวดน้ำคว่ำขัน กรวดน้ำคว่ำขันสี่รอบ เอ๋ไม่เคยคิดแก้แค้น เพราะว่าท่านเพชรเคยบอกว่าให้อโหสิกรรมไป ให้อโหสิกรรมไป เราอะให้ขึ้นที่สูง อย่าไปลงที่ต่ำ ให้เราอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย มันจะเป็นเกราะบารมีคุ้มครองเป็นสิ่งที่ดี ที่สิ่งชั่วร้ายอ่ะ มันจะไม่สามารถเข้ามาหาสิ่งที่ดีได้ เหมือนน้ำมันกับน้ำ มันก็แยกชั้นกัน น้ำมันมันก็จะไปอยู่กับน้ำมัน มันจะรวมกับน้ำไม่ได้ ถ้าเราอ่ะยึดมั่นในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ชีวิตเราก็จะดี คนเราเกิดมาเนี่ย มันไม่มีใครชั่วมาตั้งแต่เกิด หรือเลวมาตั้งแต่เกิดหรอก เด็กๆทุกคนอ่ะ คือผ้าขาว แต่เราเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนดีหรือคนเลว คือคนเราเกิดมาตอนเด็กอ่ะ มันไม่มีเด็กคนไหนหรอกแม่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องมาตั้งแต่อายุสามขวบอ่ะ มันไม่มีหรอกที่ว่าเด็กคนนี้เฮ้ยแม่งเลวมาตั้งแต่เกิดอ่ะ แต่คนเราเลือกได้ไง ตัวเราอ่ะเลือกได้ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลว ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดเท่านี้ละค่ะ